ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ วันนี้เรา อ่า ถึงตลาด อ่า ทรัพย์ทวีแล้วนะคะ ที่กรุงเทพค่ะ เราก็สิมาหาแนวกินกันนะคะ
ลงคลิปไป
น้องติ๋มได้อะไรกินคะ อร่อยไหมคะ แล้วก็มีขนมจีนด้วยนะคะ แล้วมีขนมจีนด้วยค่ะ
หมาคนเบิ่งคลิปอ่ะ แต่ขนมแม่จันคนเบิ่งอ่ะเราหมื่นหนึ่งแหม
พี่โมนะคะนี่คือแดนหญิงแท้แถวหน้า
มันนี่ทายเรา
ไหน ไหนผู้หญิง
พี่โมได้อะไรกินคะ
ปลาทูค่ะกินปลานะคะ จะได้ฉลาด
<laughs> บอกหนูหน่อยค่ะ จะได้จำท่าเต้นได้
ปลามากค่ะ
อันนี้พระเอกกรค่ะ เอ้ยหล่อมาก นี่ค่ะก็จะถึงงานแล้วนะคะทุกคน บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ เดินนี่จ้าก็สิเป็นเดินประมาณนี้ค่ะ เป็นลานขนาดกว้างเลยนะคะ กสิติดถนนใหญ่ค่ะ ตลาดทรัพย์ ทรัพย์เจริญนะคะ มื้อนี้แสดงอยู่นี่นะคะพ่อแม่พี่น้องให้กำลังใจได้เด้อจ้า นี่นะคะ วันนี้แสดงที่ตลาดทรัพย์เจริญนะคะ เราก็สิมาหาอะไรกินแนวกินกันนะคะ